สวัสดีสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลายที่ มีปัญหาไปแล้ว หรือกำลังปัญหาเพิ่งเริ่ม หรือบางคนอาการหนักมากเกี่ยวกับเขาเรียกว่าล่มปากอ่าวนะคะ หรือเรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำนั่นเอง อาจารย์แม่นะคะ วันนี้ ยินดีมาให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการบำบัดตัวเอง วิธีการรักษาตัวเองจะรักษาดูแลตัวเองอย่างไร ให้ไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ไอ้นกกระจอกไม่ทันกินน้ำหรืออ่าเขาเรียกว่า เสือปืนไวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วนะเราสามารถแบ่งการรักษาได้อยู่สามอย่างเลยทีเดียวนะคะหนึ่งรักษาด้วยตัวเองค่ะโอ้ดีใจเลยนะคะเราทุกคนนะคะที่มีปัญหาการหลั่งเร็วเราสามารถรักษาตัวเองได้ค่ะ อ่ะ อันที่สองก็คือนะคะให้แพทย์นะคะหมอแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะรักษาค่ะสามก็คือโดยการนวดค่ะถ้าการนวดนะคะปรึกษาอาจารย์แม่ได้นะคะ คือจะบอกว่าวิธีแรกเนี่ย เป็นการรักษาแบบที่เรียกว่าด้วยตัวเองอาจจะใช้สมุนไพรนะอาจจะใช้ยาชานะคะเป็นสเปรย์นะ เป็นสเปรย์ก็มีเป็นยาทาก็มียากินก็มีนะคะยาพ่นยาอะไรมีหมดมีทั้งแบบเราสามารถใส่เข้าไปในของผู้หญิงก็ยังมีเลยนะคะแต่ทีนี้แต่ละอย่างแต่ละอย่างย่อมมีข้อดีข้อเสียอยู่แน่นอนนะคะก่อนที่จะมาบอกรายละเอียดต่างๆนะคะรบกวนนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมนะคะดูไปดูมาเอาลืมนะคะ พอดีมาหาอีกทีนึงไม่เจอซะแล้วนะคะกดก่อนเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเลย ทีเนี้ยจะมาบอกเลยว่าสาเหตุของการที่หลั่งเร็วมันมีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเราต้องรู้ที่มาที่ไปของมันอะนะคะว่าเออการหลั่งเร็วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะทั้งทาง กายภาพนะกายะกายนะคะกายร่างกายของเรานี่แหละอวัยวะของเรานี่แหละแล้วก็สภาพจิตใจค่ะสภาพจิตใจเอามาคุยกันเป็นเรื่องๆนะคะทางกายภาพทางจิตใจเอามาคุยเรื่องทางกายภาพก่อนกายภาพเนี่ยถ้าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะมักจะมีอาการหลั่งเร็วนะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่ พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะเริ่มจะอ่อนแรงโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะอ่าก็จะมีโรคหลายโรคที่กล้ามเนื้อเริ่มจะอ่อนแรงโดยไม่รู้ตัวก็โรคพวกไขมันนะคะไขมันมากไปอะไรอย่างนี้นะคะตอนเริ่มต้นอาจจะยังไม่สักเท่าไหร่นะคะพอไขมันสูงมากขึ้นมากขึ้นก็เริ่มจะมีเหมือนกันแล้วนะคะคุณผู้ชายที่เป็นทางกายภาพเนี่ยยังไม่เพียงแค่เท่านั้นถ้าน้ำหนักมากเกินไปแล้วต่อมลูกหมากโตเข้าไปอีกนะคะต่อมลูกหมากโตนะคะเป็นสาเหตุของการหลั่งที่ไม่ปกติค่ะก็คือมีทั้งหลั่งเร็วและก็ไม่หลั่งนั่นเองนะคะแปลกไหมคะบางคนคือหลั่งยากมากนะคะตรงนี้ขอฝากไว้เลยว่าอันนี้คือทางกายภาพหมดหรือยังคะ ไม่หมดนะคะยังมีอีกนะคะทางกายภาพก็คือ ในเรื่องของการที่ว่าเรานะคะ ไม่ฝึก นะพอกล้ามเนื้อไม่ไม่แข็งแรงแล้วไม่อ่อนแรงเราไม่ออกกำลังกายค่ะทุกคน กล้ามเนื้อของเราไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อทั้งมัดทั้งตัวทุกมัดทุกมัดในร่างกายเนี่ยมันอ่อนแอค่ะแล้วทีนี้ขาดการออกกำลังกายอย่างแรงนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะและจะบอกว่าและอีก เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมคืออะไรคะพฤติกรรมก็คือการกระทำค่ะนิสัยค่ะนิสัยของเราแล้วก็พฤติกรรมของเราทำให้เราหลั่งเร็วได้นะคะเช่นเราดูหนังโป๊บ่อยๆนะคะหนังเรท X เรท R แล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วยอะไรไปด้วยแบบนี้นะคะการที่เรา ช่วยตัวเองนะคะก็จะทำให้มีผลที่ไม่ดีต่อร่างกายนั่นเองนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะถ้าคุณทำเป็นประจำแล้วจะส่งผลต่อสภาพจิตใจนะอันนี้จะแก้ยากเข้าไปอีกนะคะแก้เพราะว่าไหนจะทั้งใจไหนจะทั้งกายเพราะบางคนน่ะเป็นแค่กายอย่างเดียวนะรักษากายเสร็จแล้วก็จบนะคะจะไปรักษากับคุณหมอก็ได้รักษาแบบมานวดก็ได้ก็ จบตรงนั้นแต่บางคนเนี่ยนะคะไปรักษา แบบเขาเรียกว่ารักษาไม่ถูกจุดนะตัวเองเป็นทางจิตแต่ว่าไม่เข้าใจจิตใจตัวเองเนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับหนังนะคะไปติดใจในรสชาติความมันของหนังเรท X เรท R อะไรอย่างเงี้ยนะคะหนังต่างๆแบบนี้นะคะไม่สามารถที่จะช่วยเราได้บางคนก็บอกว่ามันช่วยให้เขามีอารมณ์ใช่ค่ะช่วยให้คุณมีอารมณ์ก็จริงแต่มีอารมณ์แล้วก็แค่หลั่ง มันไม่ได้ช่วยให้คุณแข็งแรงนะคะมันไม่ได้ช่วยให้คุณแข็งแรงพอหลั่งแล้วคุณก็จะติดใจในหนังนั้นติดใจไปเรื่อยๆติดใจไปเรื่อยๆพอติดใจไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมคะจิตคุณไปกับหนังเรียบร้อยแล้วจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นห้าปีสิบปีคุณกลายเป็นคนติดหนังไปโดยปริยายนะคะสุดท้ายเวลายุ่งกับแฟนคุณก็จะไม่ค่อยแข็งและยังเกิดการหลั่งเร็วอีกด้วยนะคะอีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือคุณไปร้านนวดที่เขามีอย่างว่าค่ะคุณไปร้านนวดแบบนั้นแล้วก็เจอเขาทำให้คุณนะทำให้คุณจนคุณแบบจบไปเลยแบบนี้ทำให้คุณหลั่งเร็วได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดอันนี้ก็คือทางกายภาพและบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของอ่าเส้นประสาทนะในเรื่องของกายภาพเนี่ยเส้นประสาทของคุณนะที่ว่ามัน เขาเรียกว่าเส้นประสาทมันมันไวเกินไปและเส้นประสาทมันเยอะเกินไปนะคะเราก็สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยแล้วเรายังให้แพทย์รักษาให้ด้วยและเรายังสามารถรักษาด้วยการนวดอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวมากมายอะไรเกินไปนะคะแต่จะต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้นะคะแบ่งเป็นกี่ระยะนะคะของคุณอยู่ในระยะใดระยะหนึ่งระยะสองระยะสามนะคะอันนี้ก็ถ้าระยะสองระยะสามเนี่ยต้องถึงมือแพทย์แล้วอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็ต้องถึงหมอนวดที่เข้าใจอย่างอาจารย์แม่นี่แหละนะคะทีนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่ข้องใจนะคะไปติดตามนะคะ อี พี ต่อไปนะคะเพราะว่า อี พี นี้ให้ความรู้ในเรื่องของกายภาพนะคะการรักษาทางกายภาพก็จะแบ่งอยู่เป็นเป็นสามอย่างเหมือนกันนะคะก็คือรักษาด้วยตัวเองแล้วก็รักษาด้วยแพทย์ส่วนแพทย์เนี่ยก็จะทำการผ่าตัดนะคะผ่าตัดเอาเส้นประสาทออกในบางส่วนนะคะเพื่อให้ไม่ให้มันหลั่งเร็วนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของการรักษาตัวเองก็ใส่ถุงยางอนามัยนะคะ ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยแล้วก็มันจะมียาชาอยู่ข้างในหรือจะไปซื้อยาชายาพ่นนะคะหรือจะมีสมุนไพรชาในบางตัวที่เอาใส่เข้าไปนะคะในของผู้หญิงก็มีของผู้ชายก็มีนะคะทำให้นานขึ้นแต่ถามว่านานขึ้นอ่ะผู้หญิงเขากลับเสร็จช้านะคะไปใส่ของผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้หญิงที่เสร็จไวก็จะใช้ได้อันนี้ต้องพิจารณาคู่ของตัวเองแล้วนะคะอันนี้ต้องเปิดอกคุยกันก่อนนะคะสำหรับคู่ของคุณคุณจะได้แก้ให้ตรงจุดตรงประเด็นนั่งวิเคราะห์เขียนไปนะคะว่าของเรานั้นนะคะอยู่ในแบบไหนแบบกายแบบใจหรือว่าทั้งกายทั้งใจนะคะแล้วจะแก้แบบไหนนะคะนั่งจดให้ดีๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการมานวดนะคะสำหรับการนวดของอาจารย์แม่ก็จะมีการนวดทั้งที่ ตัว ส่วนสำคัญที่เกี่ยวกับประสาททั้งนั้นเลยนะคะเพื่อให้ประสาทของคุณไม่ไวเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนแอนะคะคือทำให้ประสาทของคุณแข็งแรงไม่ใช่ว่าเสียวนิดเสียวหน่อยแล้วก็ไม่มีความอดทนแบบนั้นนะคะอันนี้ก็ ค่อยว่ากันนะคะยังไงก็ติดต่อกันมานะคะอาจารย์แม่นะคะเจ้าของตำรับหนังสือกษัยสี่ศาสตร์ฉบับชะลอการหลังและก็แข็งไม่เต็มที่นะคะสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ